สวัสดีครับ idroidtech นะครับ วันนี้นำเสนอกล้อง Fujifilm นะครับ เป็น Finepix นะครับ รุ่น Z100 FD นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ สภาพภายนอกก็ บุบๆนะครับ ตามการใช้งานนะครับ น่าจะร่วงลงมานะครับ แต่สภาพด้านหลัง ยังดีนะครับ ด้านข้างดีนะครับ อันนี้เป็น จุดที่หนึ่งนะครับที่มัน มีรอยบุบนะครับ แล้วก็จุดเสียหายอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อันนี้เวลาเปิดกล้องนะครับ สไลด์เฉียงนะครับ นี่ตัว Z จะมีไฟนะครับ ดูเลนส์นะครับ เลนส์ยังใสอยู่นะครับ ตำหนิจุดนึงก็คืออยู่ตรงนี้ครับ นี่ที่จอตรงนี้ แต่ไม่มีผลต่อรูปนะครับ แฟลช เปิดปิดได้ปกตินะครับ ผมเปิดไปก่อน ตั้งเวลาได้นะครับ มาโครเปิดได้ เปิดไปก่อนนะครับ ระบบมือนะครับ เปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง ซูมเข้านะครับ ซูมออกซูมเข้าได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองถ่ายดูนะครับ แฟลชออกนะครับ นี่รูปที่ได้ ลองปิดแฟลชบ้าง โอเค นี่ กดดูรูปนะครับ นี่ตรงนี้ นะครับนี่ตัวนี้นะครับความชัด 8 ล้านนะครับอย่าไปดูตรง มุมซ้ายสุดนะครับ เห็นไหมครับ คือภาพใช้ได้นะครับ เป็นที่หน้าจอเดียวนะครับ ในรูปเปิดแฟลชนะครับ กับรูปไม่เปิดแฟลช นะครับ ปิดก็ สไลด์ปิดนะครับ สไลด์เฉียงนะครับ ด้านบนก็มีโหมดจับใบหน้าด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็สนใจครับก็ ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ